เหรียญที่สกปรกอะสามารถสะอาดได้ภายในสิบนาที
ครับ โอ
ถ้าเอาเหรี้ยญนี้ยัดเข้าไปในเลมอน
อันนี้คือ
โอ้โห อย่างสมโครกเลยสองด้านเลยนะเนี่ยเอาด้านนี้แล้วกัน
โอ้โห
อื้อหื
อื
อ
ม
ปวดกรามเลย มะนาวเนี่ยหรือเลมอนเนี่ยมันมีสาร
อืม
อะซิติกคาฟานาติกและสมาริติก มันสามารถกัดกร่อนเหรียญ
ครับ
ได้อยู่แล้ว
สารเฮี้ยเนี่ยเหนื่อยคนทำซับ
อ่ะ ลองดู ประกบ
ประกบ ทิ้งไว้เป็นเวลากี่นาทีฮะ
อืม สิบนาที
โอ้แล้วก็รัดด้วยหนังยางทิ้งไว้สิบนาที
อ่า
เดี๋ยวเรากลับมาดูกันแล้วกันเนาะ
A few moments later.
ผ่านไปสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าเหรียญจะเอี่ยมอ่องไหมแกะเลย เฮ้ย เอาเลยนะ
เอาเลยผมรออยู่ เฮ้ย
เฮ้ย ดูดิดูเงาแวบ
เหรียญมันดูไม่คุ้น มัน
เฮ้ย คุณดูดีๆ เหรียญเห็นไหมเอี่ยมเลยเนี่ยผมถูเนี่ย
อ่าใช่เอาเอาเอา
<laughs>